จังหวัดกาญจนบุรี ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และ สื่อมวลชน ที่มาร่วมพิธีทุกท่าน เมื่อปี 2530 ได้มีผู้มานำขยะมาทิ้งบริเวณพื้นที่ด้านหลังนี้ นะครับ เป็นจำนวน 100 ไร่ นะครับ มีขยะสะสมประมาณ 1 ล้านตัน เรียน โครงการความร่วมมือการบริหารจัดการขยะมูลฝอยระหว่างประชาชนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2560 เนื่องจากเมื่อปี 2559 พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง เป็นผู้บัญชาการกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ได้มาตรวจพื้นที่การฝึก และได้พบว่าพื้นที่บริเวณเขาทอง ตำบลแก่งเสี้ยน อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นพื้นที่ราชพัสดุในความดูแลของกองทัพบก และใช้เป็นพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีของกองพลที่ 1 รักษาพระองค์ มีการลักลอบนำขยะมูลฝอยมาทิ้ง เป็นพื้นที่ประมาณ 100 ไร่ ประมาณขยะประมาณ 1 ล้านตัน จึงมีดำริให้พลโทรังษี กิติญาณทรัพย์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ซึ่งในขณะนั้นดำรงตำแหน่งที่ปรึกษากองพลที่ 1 รักษาพระองค์ ได้จัดตั้งโครงการบริหารจัดการขยะมูลฝอยระหว่างประชาชน กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีพลตรีณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้เป็นประธานโครงการ
แล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แม่ทัพภาคที่1นะครับ แล้วก็ผู้บัญชาของกองทัพบกของตำรวจนะครับ แล้วก็รวมถึง ผู้แทนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ น่าจะ
ในส่วนเนี้ย
ผู้สื่อข่าวนะครับ วันนี้ผมก็
ก็เป็นความบกพร่องของทางของ
ดีใจนะที่วันนี้
นะ
ที่ได้
ในการดูแล
นะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย
สิ่งที่
จริงๆต้องขอบคุณ
เป็น
เป็นอันดับแรกเลยนะ
ใช้พื้นที่นี้ฝึก
คือชาวบ้านที่นี่ต้องขอบคุณท่านหลายก่อนปีแล้ว
ตั้งแต่ปี นะ
เพราะจากวันแรกที่ท่าน
กว่าเนี่ยก็ใช้พื้นที่นี้ฝึกแล้วก็เป็นป่า
พาผมมาที่นี่เนี่ยนะกับวันนี้ที่มายืนอยู่เนี่ย3 ปีเศษเนี่ย ตรงนี้จะไม่มีหญ้าเลย นะเรายังไม่เห็นหญ้าในอนาคตยิ่งมากขึ้น นะยิ่งมากขึ้นเพราะเป็น เมืองเศรษฐกิจชายแดนด้วยนะเพราะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ผมก็อยากเล่าให้ฟังนะจากที่ตั้งแต่วันแรกที่มาดูนะ ก็รู้สึกว่าผิด นะในฐานะผู้บัญชาการกองพลที่1นะเวลานั้น นะที่ปล่อยปละละเลยให้เกิดขึ้น ขณะเดียวกันเราก็มีการพูดคุยกันในระดับจังหวัด นะ ว่าสิ่งเหล่านี้เราต้องร่วมกันแก้ไขช่วยกัน นะช่วยกันแก้ไข นะช่วยกันแก้ไขไงให้เพราะถ้าเกิดเราไม่แก้ไข
การนี้เป็นโครงการที่เริ่มมา3 ปีซ้อนนะครับจากทางจังหวัดแล้วก็ทางพลเอกท่านพลตรี นะครับ ที่มามองแล้วเห็นพื้นที่ตรงนี้เรื่องขยะนะครับ เป็นพื้นที่ที่มาทิ้งแล้วก็สะสมประมาณ100 ไร่นะครับ เราก็ได้ดำเนินโครงการนี้นะครับจากภาพรวม มวลชนแล้วก็ท้องถิ่นนะครับที่ เราก็ได้ประชุมนะครับ ท้องถิ่นร่วมกับจังหวัดทางผู้ว่าราชการเป็นประธานนะครับ ก็เราก็ได้ดำเนินการโครงการนี้ กันมา3 ปีจนขยะเนี่ย จากพื้นที่100 ไร่นะครับก็ลดลงมานะครับจนที่เราเหมือนว่าเราได้ทำ บูรณาการทุกอย่างที่ได้ ลดพื้นที่ก็จะเป็นของทางตามนโยบายของทาง นะครับที่เป็นพื้นที่ เราก็วันนี้เราได้ทำสำเร็จก็คือว่า ได้ลดพื้นที่ตามจริงตามที่เราได้กำหนดไว้นะครับ ก็ จากพื้นที่100 ไร่นะครับตอนนี้ก็เหลือ15 ไร่นะครับซึ่งขยะเนี่ย จากการรณรงค์ของทางผู้ว่าจังหวัดกาญ